พระโมคคัลลากับพระสารีบุตร
โอ้ที่แม่หน่อยได้ใช่ไหมใช่
คนที่เป็นร่างทรง ให้มา ให้มา เป็นสิบปีเลยครับเนี่ยบอกว่าถึงเวลาแล้ว
อุ้ยคนลุก
มองเราซัน
ไม่สิบปีไหมพระธาตุพระธาตุใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นบอกบนไกลๆแสงตามตา
เก็บไปดีๆแล้วลูกเก็บเก็บพี่เก็บไว้กี่ปี
แสงชนตาเมื่อกี้
ผมเข้ามาผม บอกว่าไม่เกินยี่สิบปีจะได้มีคนมีบุญมารับไป ผมสั่นหมดเลยนะ
เออซันทั้งหมดทั้งซัน
ถ่ายรูปไหม
ขอบคุณมากๆค่ะ
วันนี้
พระบรมสารีริกธาตุของพระโมคคัลลาพระสารีบุตรคนที่เขาให้มาเขาเป็นร่างทรงของพระพิฆเนศ เอามาจากอินเดียเลยครับ แล้วเขาไปถวาย
สวยมากเลย
เมื่อคืนองค์พระพิฆเนศมาเข้าฝันว่าถึงเวลาเอาไปให้แล้ว
โอ้สาธุคนลุก
เจ็ดสิบโลนะครับเนี่ยผมขับรถมา
เชื่อ อุ๋งอิงหนึ่งไม่ใช่คนสวย
ครับผม
สองเสียงว่าดีเลิศไม่ใช่ดีเลิศ
ครับ
แต่ แต่ต้องฟัง
ครับผม
ฟังฟังเลิกไม่ได้ <laughs> ไม่รู้เพราะอะไร เสียงไม่ใช่ดีมากนะ ไม่ดีเหมือนพุ่มพวงไม่ดีเหมือนผ่องศรีวรุษไม่ใช่
ชีวิตมี story
แต่ฟังแล้วต้องฟังต่อเลือกไม่ได้เสียงอุ๋งอิงใช่ไหมแปลก เขาแปลกมาก
ไม่ใช่
แล้วถามว่าเขาร้องเพลงเต้นได้ไหมไม่เต้น
ครับ
ปัจจุบันยังออกลำนิดหน่อยได้เมื่อก่อนไม่ไม่ได้เลยแต่ดูแล้วก็ลำหน่อยดูแล้วสวยงามน่า มันแปลกไหมต้องดู
แล้วมีอะไรที่ดึงดูดให้ป๋าต้อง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 มาหน้างาน
ต้องตามทุกวัน
ครับ
เดี๋ยวเราจะดึงดูดคือว่ายังไงอ่ะ คือเราอยากจะดูทุกวันเนี่ย อยากจะดูทุกวันทำไมมาก็เปิดโทรศัพท์ดู
ป่าร้องไห้ <laughs> จริงๆน้ำตา
ไหล
น้ำตาไหลแล้วเอาจริง
มันบอกยากแล้ว
บอก
ความรู้สึกนี่มันมันมันไม่ใช่แค่ป๋าคนเดียวนะที่เป็นนะครับ
ไม่ไม่ไม่กี่ไม่กี่เดือนนี้เป็นอย่างนี้ไปเลย เป็นไปได้ยังไงเรา
ชีวิตเลย
ที่มันตามไม่ใช่เรื่องอะไร เรื่องว่าสงสัยชีวิตเขาเป็นได้ยังไง หรือว่าเพราะประวัติเราตามมาไม่มีอะไรจะกิน
ครับ
เราเราใช้คำว่าเรื่องที่มหัศจรรย์ได้เลย
ได้ ร้องเพลงตลาดนัด บางวันก็ร้องได้เดินบางวันก็ไม่ได้ตังค์ คน
นี่นะ
ปิ้งปลาปิ้งเอาอาหารมาให้กินไม่มีตังค์ แม่หน่อยก็ไม่มีตังค์
แม่หน่อยบอกว่าเคยมียี่สิบบาท
เออ แล้วมีพ่อเลี้ยงอีก
ใช่
ไปยืมตังค์เขา <coughs> ไปยืมตังค์ญาติผัวใหม่
ครับ
เพราะพอไม่มีไม่มีเขาเขาก็ด่าเขาก็ว่า ไม่มีคืนเขาอะ <laughs> นี่คือชีวิตคนอ่ะ
ครับ
แล้วเป็นไปได้ยังไงอ่ะ มันแป๊บแป๊บเลย
เหมือนเหมือนกับ พ่อเหมือนกับป๋าอย่างนี้นะกว่าจะมาถึงขนาดนี้เราสู้ชีวิตมาไม่รู้ว่ากี่ปีกี่อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ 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 ผมจนมาก่อนนะ
ครับ
ครับผม
แต่ถามทุกวันนี้มีวันนี้ได้ไง เพราะ ไม่รู้จะตอบว่าไง มันเป็นชีวิตอะ แต่ผมนี่ลบศูนย์นะ
ครับผม
ปัจจุบันนี่สบายมาก ปัจจุบันมีมีคนงาน สี่ร้อย คนปัจจุบันเนี่ย ทุกวัน ทำของต่างประเทศเฟอร์นิเจอร์ต่างประเทศทำไม้ขายจีน มีโรงโม่หิน
ครับ
จากคนไม่มีจากจ่าคนหนึ่งอ่ะ
ครับ
ไม่มีอะไรสักบาทถามมันดู เป็นตำรวจทางหลวงตลอดชีวิตนะติดจ่า
ไม่เห็นคนเดียวอ่ะ
โอ้เต็มหมดเลยปกเวทไม่มีห่างแล้วเพราะไปตลอด
เห็นท่านหนึ่งเดินไปฝั่งโน้นนะ
โอ้โหไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นไปสัมภาษณ์ เอฟ ซี มากี่คนมันมาสัมภาษณ์หมดเลยไอ้นั่นผู้รองผู้กำกับนะพันโทนี่เป็นนั่นแหละ
สุดยอดอะ
ครับ
พันโทไม่ใช่เบาๆเล่นมาเด็ก ปกติมันเด็กหมดแล้วไม่ต้องกลัวไอ้พันเอกนั่นรถนี่มันเด็กเหมือนกัน
อืม
อยู่กับเพื่อนเนาะอยู่กับเพื่อน
ทุกคนครับ
เพื่อนทั้งนั้นแหละ
ชีวิต
บอกมึงอย่ามาพูดนะยศเฮียอะไรไม่เกี่ยวตอนนี้เขาปลดมึงแล้วมึงมาอยู่เป็นเพื่อนกูแล้วยศอะไรไม่เกี่ยว
ครับ
ก่อนเดินไม่ได้ เดินได้ว่ามาใกล้จะมาเองด้วยตัวเอง ได้มาใกล้แล้วขั้นไกลเราก็ไปไม่ได้
เดี๋ยวนะครับป๋าผมขอให้คุณยายก่อนนะครับ
ขอให้คุณยายก่อนนะครับ
เอาพี่ยังจี
เอากล้องให้พี่หมอนเลยลูก มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
ได้ถ่ายรูปครับ
เออเดินบ่ได้นี่เดินได้ว่ามาใกล้กับสิมาได้ตัวเอง ไปกัน เดินไม่ได้ต้องใช้สีขากระจุกใส่ถุงว่าง โอ้บนเนี่ย เดินออกได้กันนี้ก็ปล่อยได้แต่ระวังเอา ดีขึ้นเยอะหายว่างั้นเถอะ
เออเอาสู้สู้
หายหาย
เนี่ยถ้าใคร
เป็นคนถือ
คุณแม่คุณแม่ครับมาจากจังหวัดอะไรครับ
นี่อยู่คลองสองนี่ลูก
คลองสอง
รังสิตเนี่ย
โอ้ คุณแม่มาจากคลองสองใกล้มาก
เออเออใกล้ๆนี่แหละ
เจออุ๋งอิ๋งครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างแม่
โอ้ยกระเจอกับเขาเนี่ยช่วยเหลือ
ครับ
แต่เดินไม่ได้
ครับ
ไอ้ไซส์สี่ขา เนี่ยเพิ่งมาได้สามนี่สามนี่ก็ปล่อยได้แล้วยืน
เย้
เมื่อก่อนมันยืนไม่ได้นะมันจะอ่อนลงอ่อนลงอย่างนี้
แล้วทำไมถึงยืนได้แล้ว อย่าบอกนะว่ากำลังใจจากน้อง
เนี่ยกำลังใจจากนี้หมอคนนี้ หมอคนนี้ช่วย
กำลังใจจากน้องนะครับกำลังใจของน้องอุ๋งอิ๋งครับทำให้คุณแม่กลับมายืนได้อีกครั้งหนึ่งเขาถึงบอกว่ากำลังกำลังใจจากลูกหลานเนี่ยสำคัญ อย่าลืมนะครับ ใครที่มีปู่ย่ามีพ่อมีแม่กลับไปหาท่าน
บางทีท่านก็แค่ได้อยากได้รับความสุขจากเสียงเพลงหรือกำลังใจ
โอ้
เอาวันที่สิบหกเลยมันออกอย่าง วันที่สิบหกมิถุนา
มันบ่ทันหอดเนาะบ่รู้แล้ว
เลขมันสิออกอย่างเหรอ
สิบหกจังหวัดสิบหกเลขออกสิบเจ็ด
วันที่สิบหกนี่แหม
สิบหกที่นี่
ขอโทษได้ ที่ส่งข้อความไป จดหมายน้อยคอยเปิดอ่านคอยเปิดอ่าน และความหักความสงสารที่เคยมีให้น้องยังจำได้แม่นบ่ลืม และภาพความหลังใจยังปลื้มใจยังห่วงคะนึงหา และภาพแววตา มันยังชัด ให้คืดหน้ามือ น้ำตา ย้อยเอ เขียนจดหมายน้อยบรรยายเป็นตัวอักษรผ่านบทกลอนส่งไปถึงคนเคยเคียงใจหลายปีแล้วที่เราต้องห่างกันไกล ใจสองใจบ่ได้ความเป็นคู่ครองมองภาพถ่ายส่งแนบจดหมายใบน้อยหากหลุดลอยจนกลายเป็นความหม่นหมองแต่ก็ทำใจได้หลายปีที่น้ำตานองความคิดฮอดมันคอยฟ้องจึงส่งจดหมายไปหา เธอ จดหมายน้อยสุดใจคนคอยคนคอยสถานที่มองเก่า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 พี่ใช้เอ้ยตำบลเงาเงาอำเภอเฮาไปคุณจังหวัดคุณเป็นหักเธอใจยังเพ้อภาพของเก่ายังเห็นแต่ประเด็นสำคัญมันผ่านมาโดนแล้ว แววหางตาเวลา มองคนดีทุกทุกที่ในหัวใจมันอายเขินแต่ว่าวันนี้บ่มีอายร่วมทางเดินย้อนว่าบังเอิญบุญพลาเฮาบ่ถึงกันคันแม่นอายได้อ่านข้อความที่น้องส่งไป เขียนบรรยายจากใจคนเคยร่วมฝันยังบอกเคยลืมภาพสองเฮาในคราวนั้นมันหลายปีล่วงผ่านน้องยังจำได้ดีคิดฮอดแท้น้องคิดฮอดแท้น้องคิดฮอดแท้น้องคิดฮอดอายแท้น้อง ยังเป็นพ่อในหัวใจเฮาน้องมันคิดฮอดบ่นายบ่นายคิดฮอดบ่นายพี่ใช้เอ้ยมันจะเป็นผู้ภัยก็เคยได้ความฝันบอกเขานั้นบ่ต้องห่วงเด้อใช้บอกเขานั้นบ่ต้องห่วงเด้อใช้มันเป็นเพียงจดหมายที่ส่งมาจากทางบ้านที่ส่งมา จากทางบ้านเอ งอยหินสวานบึงการแดนงามคือทอดคนคือทอดคำผู้บ่าวผู้โกผู้เคยสัญญา วอนปู่อือลือนาคราชแห่งภูลังกาดึงจองหาเขาคืนมาภูลังกา ลุตูนอีลาในเด้อ
ม่วนอยู่บ่
จำได้บ่อายจะได้บ่อายครั้งหนึ่งที่เราเคยไปท่องเรียนทำถิ่นภูลังกาเมืองหินสาวานจังหวัดบึงกาฬเมื่อปีผ่านมาไผโนบอกย้ำคำว่าฮักอีลานาปูอือลือว่าจำว่าจือแจกหน่อยนะบ่จะเสียนปูนะคะนั่นนอนมจะก่อสัญญาคือคือแถมยังลอยกอตลอดวันหินชัดจนคนลือยำห่างเป็นเบอร์เมื่อถือเปลี่ยนทุกอย่างเบอร์ทางติดต่อ หรือว่า ลงไปในเมืองบางบดถึงมายิงลับแลกำหนดให้อยู่ตรงนั้นสั้นบ่ถ้าหากว่าแม่นลายไปยังเงียบนานแท้นอตอนที่สาวานยังอยู่เคียงกันพร้อมลูกแม่พอแต่น้องนั่งเหงาก็จอกินหอดไฟเดียวว่าเว กาที่พ่อบ่อายที่พ่อบ่อายเมื่อนี้บึงการดังหลายคนแอบไปไหว้ปูนาคาก็เหลือแต่อายเห็นจอบเห็นซ้อมก็บ่เห็น จุดธูปบอกเสียนะคะอย่าให้สัญญา อีลาเป็นมาแน่ หรือว่าอายลงไปในเมืองบางหมดคือมันยิงลับแลกำหนดให้อยู่ตรงนั้นสันบ่ถ้าหากว่าแม่นละอายเป็นอย่างเงียบนานแท้น้องตอนที่สาวานยังอยู่แค่กันพร้อมลูกแม่พ่อแต่น้องนั่งเอาก็จอคิดหอดไปเดียวว่าเว กาคิดพ่อบ่อายคิดหอดบ่อายเมื่อนี้บังการทั้งหลายคนแอบไปไหว้ปู่นาคาก็เหลือแต่อายเห็นจอมเห็นซ้อมก็บ่เห็นมาจุดธูปบอกเสียนะคะอย่าให้สัญญา อีลาเป็นมาแน่ ยามฝันละก็พอแต่เจ้ายามฝันละก็พอแต่เจ้ายังเหงาแห้งเศร้าบ่สวงแห้งเศร้าบ่สวงเขาเป็นหัวแล้วมันก็ใจดำแท้ดำแท้ว่าดำแท้ดำแท้ใจแน่แต่ไปเดียวเดียวแล้วพาละจะไปหามองไม่ได้ละเสละที่บ่เคินบ่อายเบาและนายนายเจ้าของนี่ละเขาลืมเขาละอายยังใจตั้ง คิดฮอดความหลัง ที่ผู้ หลัง ลังกา
คือทอดปูลังกา สุดยอด
เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยาหมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจังป่านชะนี้คงคอยหวังเมื่อไรจะกลับบ้านนา มาอยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวังอยากจะเป็นดารา ลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านมาเพื่อนมันว่า ให้อายก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่ หายไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไร จะช คดี เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยาจะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวงมันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไร จะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยาจะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง ขอบคุณค่ะ
สวดสวดให้เจ้าเพลงนี้อุ๋งอิงพระท่านเกิด